สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ Screen Capture หรือการเซฟการ capture ภาพจากวิดีโอ โดยใช้โปรแกรม GOM Player ซึ่งเป็นโปรแกรมเล่นวิดีโอยอดนิยมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และก็เป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามีวิธีการยังไง ไปกันเลยครับ การแคปภาพจากวิดีโอ การบันทึกภาพจากวิดีโอ ซึ่งหลายๆคนก็ใช้วิธีที่หลากหลาย บางคนก็ใช้วิธีนู่นวิธีนี้ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย และวิธีที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึง หรือบางคนก็ใช้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ใช้วิธีนี้ การแคปภาพหน้าจอโดยใช้โปรแกรม GOM Player ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นวิดีโอยอดนิยมกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมวิดีโอไว้ 2 รูปแบบนะครับ วิดีโอที่มีความละเอียดเป็น Full HD กับวิดีโอ 4K ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าก่อนการใช้การแคปหน้าจอวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ลงโปรแกรม GOM Player ก่อนนะครับ ถ้าลงมาแล้วเราก็จะเปิดวิดีโอที่เราจะบันทึกภาพ เราจะแคปภาพจากวิดีโอ เราเริ่มจาก Full HD นะครับ เราก็เริ่มต้น ถ้าสมมุติว่าเราดับเบิลคลิกที่วิดีโอแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไปเล่นที่โปรแกรม GOM Player วิธีการหนึ่งที่แนะนำก็คือให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่วิดีโอ แล้วไปเลือกที่ Open with ครับผม แล้วมาหัวข้อล่างสุดนะครับ จะเป็น Choose Another App หรือการเลือกแอปอื่นๆนะครับ ซึ่งจะเห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นตัวเลือกที่หลากหลายนะครับ ตัวเลือกที่เยอะ ถ้าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆ ลงโปรแกรมที่สามารถเล่นวิดีโอได้ มันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับ ตามรายการตามตัวอักษรนะครับ บางครั้งเราดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บ มันเป็นเล่นโปรแกรมที่เราไม่อยากให้เล่น ตอนนี้เราจะเปิดด้วยโปรแกรม GOM Player นะครับ เราจะทำยังไง เราก็เป็น Choose Another App นะครับ หรือการเลือกแอปอื่นในการเล่นวิดีโอนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ ตรงนี้มันก็จะมีให้เลือกแอปต่างๆนะครับ เราก็ถ้าไม่เห็น GOM ในนี้นะครับ เราก็ไปเลือกที่ More App นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นโปรแกรมเล่นวิดีโอแล้ว GOM มันเป็นโปรแกรมเล่นวิดีโออยู่แล้ว มันก็จะขึ้นเห็นอยู่แล้วนะครับ เราก็กดเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ Always use this app to open หรือว่าเราต้องการที่จะเล่นวิดีโอนามสกุลนี้เมื่อเราดับเบิลคลิกในวิดีโอต่างๆ ในวิดีโออื่นด้วยนะครับ แล้วก็กด Always ก็คือเราจะใช้โปรแกรมนี้เล่นวิดีโอนามสกุลนี้ตลอดนะครับ เมื่อเราติ๊กถูกแล้วเราก็กดโอเคครับ ครั้งต่อไปนะครับ ครั้งต่อไปถ้าเราดับเบิลคลิกนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกจะปิดไปก่อนนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกวิดีโอ นะครับวิดีโอ ที่นามสกุลเมื่อกี้คือ .mov นะครับ มันก็จะ เล่นโดยใช้โปรแกรม GOM Player โดยอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้ว ซึ่งถ้าเป็นวิดีโอนามสกุลอื่นๆ และอยากที่จะให้ เล่นด้วยโปรแกรม GOM Player ก็จะใช้วิธีเหมือนกันนะครับ วิธีเมื่อกี้คือคลิกขวา เลือก Open with เลือก Choose another app แล้วก็ไปเลือกโปรแกรม GOM Player กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ Always use this app to open .mov file หรือถ้าเป็นไฟล์อื่นก็ mp4 หรือไฟล์นามสกุลวิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วคราวนี้ถ้าเราไปดับเบิลคลิกเล่นครั้งถัดไปนามสกุลวิดีโอเดิม มันก็จะใช้ GOM Player เล่นนะครับ มาเข้าสู่การแคปภาพหน้าจอนะครับ แล้วดับเบิลคลิกวิดีโอมาก่อนนะครับ อันนี้เป็น Full HD ก่อนนะครับ จะแนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นก่อนนะครับผม มาที่แท็บเมนูด้านขวามือของโปรแกรมนะครับ มันจะมี 360 องศา แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะขึ้นข้อความนะครับ ผมว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นการให้วิดีโอเล่นแบบ 360 องศา ซึ่งวิดีโอเราไม่ได้ถ่ายแบบ360 องศา มันก็จะ เล่นไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น Control Panel นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ Control Panel มันก็จะมาหน้าตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็จะมีหน้าต่าง การตั้งค่าวิดีโอ เสียง ซับไตเติลแล้วก็ ปุ่มควบคุมนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะแคปภาพหน้าจอเราก็มาตรงวิดีโอนะครับ ตรงส่วนวิดีโอก็จะมีให้ตั้งค่าความสว่าง contrast แล้วก็ความสดของสีนะครับ อันนี้จะตั้งไว้0นะครับ ตั้งไว้ ตรงกลาง ก็คือให้ แสงสีของภาพ เป็นภาพ เป็นวิดีโอต้นฉบับนะครับ จะไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเราให้เลือกเรามาตรงนี้นะครับผม Advanced Capture นะครับ Advanced Capture กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ มันจะมี 2 เมนูให้เลือกก็คือ Screen Capture กับ Any GIF นะครับ ตรงส่วน Any GIF เดี๋ยวไปรับชมในคลิปต่อไปนะครับ ก็คือการสร้าง GIF นะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหว มาสู่ Screen Capture นะครับ รายละเอียดตรงนี้มันจะมี Image Format ให้เลือกอยู่ 3 รูปแบบนะครับ PNG JPEG และ BMP ให้เราเลือก JPEG นะครับ ให้เลือก JPEG หรือ JPG ครับ Output Ratio นะครับ มันจะมี 2 ตัวเลือก Original Resolution ก็คือขนาดภาพที่ Capture หรือบันทึกภาพไปเนี่ย ขนาดภาพเท่ากับต้นฉบับของความละเอียดของวิดีโอ ซึ่งวิดีโอที่เปิดตอนนี้คือ Full HD ภาพที่เรา Capture ไปมันก็จะขนาด Full HD ครับผมก็คือ 1080p นะครับ แล้วหัวข้อที่ 2 Video Aspect Ratio Playback Resolution ก็คือตรงนี้ถ้าเราเลือกตรงนี้ เวลาเราแคปหน้าจอ ถ้าวิดีโอมันเล่น แล้วความกว้างยาวของวิดีโอหน้าจอการเล่นเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ อย่างนี้ขนาดนี้นะครับ อย่างนี้อันอื่นลงไปก่อน เวลาเราแคปภาพมันก็จะขนาดเท่านี้นะครับ มันไม่ใหญ่เท่า 1080p นะครับ ถ้าเลือกหัวข้อนี้แล้วต้องการให้ขนาดภาพมันใหญ่เท่า 1080p เราก็จะต้องขยายให้เต็มอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้ ดังนั้นที่จะแนะนำก็คือให้เลือกหัวข้อนี้เลยนะครับ Original Resolution นะครับ ถ้าสมมุติว่าวิดีโอมัน 4K หรือ 8K หรือสูงกว่านั้นก็ตาม เวลาเราแคปภาพ ภาพที่ออกมามันก็จะได้ขนาดเท่าต้นฉบับของวิดีโอนะครับ Quality อันนี้เราสามารถเลือกได้สูงสุด 255 นะครับก็คือสูงสุดแล้ว ถ้าต่ำลงมานะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ความเหมาะสม Quality แต่ว่าความกว้างยาวของภาพก็ยังเท่าเดิมนะครับ ที่ส่วนของ Output นะครับ ความกว้างยาวของภาพตรงนี้ แต่ Quality ก็คือคุณภาพความละเอียดของภาพนั่นเองนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าเรานะครับ เราให้มันลดน้อยลงนะครับ เพื่อที่จะให้ขนาดภาพ เพื่อที่จะให้ความจุของภาพเนี่ยมันเล็กลงนะครับ เราก็เลือกลงไป แต่ว่าถ้าต้องการให้เต็มเลยนะครับ เราก็เลือกให้สูงสุดก็คือ 255 นะครับ มาดูตรงส่วนนี้นะครับ Burst Interval นะครับ ก็คือในส่วนของระยะห่างในการบันทึกภาพนะครับ ระยะห่างในการบันทึก อันนี้เลือกไว้ 0.01 นะครับ ก็คือภาพถ้าเรากด Capture ภาพนี้ปุ๊บ เรากด Capture อีกครั้ง ภาพถัดไปมันก็จะอยู่ระยะห่างไปที่ 0.01 ซึ่งก็ใกล้กันมากนะครับ อันนี้ก็เหมาะเอาไว้สำหรับเอาไปทำภาพ ภาพ motion นะครับ stop motion พวกนี้นะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นหน่อยก็ได้นะครับ อาจจะ 0.05 ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ระยะภาพมันห่างขึ้นมาหน่อย เพราะว่าถ้า 0.01 มันอาจจะแบบเหมือนกันเกินไป แต่ว่ามันก็เหมาะสมกับการบันทึกภาพวิดีโอที่เป็น 4K แล้วเอามาแคปภาพที่หลังนะครับ อันนี้ แล้วสามารถที่จะเลือกได้ ต่อมานะครับหัวข้อนี้ Burst Capture Image เนี่ยนะครับผม อันนี้เนี่ย เป็นการเลือกว่าจะบันทึกภาพต่อเนื่องกี่ภาพนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เลือกไป 10 ก็จะบันทึกภาพเรากด Capture 1 ครั้งปุ๊บ มันก็จะบันทึกภาพ 10 ภาพ โดยความห่างของภาพแต่ละภาพจะอยู่ที่ 0.05 วินาทีนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการที่จะ Burst Capture เราก็เลือกแค่ Capture นะครับนะมาสู่ตรงนี้นะครับ เป็นการ Copy นะครับ Copy ก็คือมันไม่บันทึกในไม่ไปบันทึกในคอมนะครับ มันจะเป็นการ Copy แล้วเราสามารถเอาไปวางก็คือไปวางในโปรแกรม Paint โปรแกรม Photoshop ที่เราเปิดหน้าต่างเอาไว้ หรือโปรแกรม Word Excel PowerPoint นะครับ มันจะไม่บันทึกไปบันทึกในเครื่องคอมพิวเตอร์ หัวข้อตรงนี้นะครับต่อมา Capture ก็คือการบันทึกภาพนั่นเองครับ อันนี้บันทึก 1 ภาพนะครับ Capture กด 1 ครั้งบันทึก 1 ภาพ หัวข้อต่อมาคือ Burst Capture ก็คือการบันทึกภาพต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับตรงหัวข้อนี้นะครับ Burst Capture Image เรากด 1 ครั้งปุ๊บ มันก็จะบันทึกภาพ 10 ภาพ โดยความห่างของเฟรมนะครับของเฟรมภาพจะอยู่ที่ 0.05 วินาทีนะครับ เราสามารถที่จะเซตภาพให้เป็น wallpaper wallpaper คอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครนิยมใช้กันเนาะแล้วมาตรงหัวข้อตรงนี้นะครับ Custom ก็คือการที่เราตั้งค่าจะให้ไปเซฟภาพ capture ของเราเนี่ยณโฟลเดอร์ไหนนะครับ Drive ไหน อันนี้ผมเลือกเอาไว้ Drive C นะครับ User Picture Screenshot นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนหรือถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะครับ ก็กดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ก็ไปเลือกโฟลเดอร์ใหม่ได้เลยนะครับ เลือกโฟลเดอร์ อันนี้จะไม่แนะนำนะครับ ก็ลองไปเลือกกันนะครับ อาจจะเป็น Drive D หรือ Drive C ก็แล้วก็ตามนะครับ แล้วก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมตั้งตรงนี้ไว้แล้วนะครับ file name นะครับ file name ตั้งชื่อไฟล์ภาพเนี่ยเหมือนกับชื่อไฟล์วิดีโอหรือเปล่านะครับ อันนี้อันแรกถ้าเลือกอันนี้นะครับ อันที่ 2 create file name according to capturing time นะครับ อันนี้คือการบันทึก ชื่อภาพตาม ช่วงระยะเวลา ช่วงเวลาของวิดีโอนะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะว่าใครจะเลือกแบบไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นมาตรฐานไปเลยก็ได้นะครับ เป็น default ไปอันนี้ตรงนี้ อันแรก ตรงส่วนนี้ก็ติ๊กถูกไปนะครับ มาสู่การแคปภาพนะครับเราอาจจะเล่นวิดีโอไป เปิดเล่นวิดีโอไป เราอาจจะรีก็ได้นะครับ รีหาช่วงว่าเราจะแคปภาพตรงช่วงไหนนะครับ รีไป หรือหาภาพช่วงที่เราต้องการนะครับ เอาเราตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราก็กดตรงนี้เลยครับ capture อันนี้ เราสามารถกดส่วนอื่นได้นะครับ แต่ว่า แนะนำตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเข้ามาตรงหน้าตั้งค่าก่อนนะครับ กด capture ครับคำว่า capture ตรงนี้นะครับ กด capture ปุ๊บ นี้มันก็ไปเซฟในโฟลเดอร์ที่เราตั้งตรงนี้ไว้นะครับเนี่ยเข้าไปเซฟตรงนี้แล้ว แล้วต่อมา burst capture ใช้งานยังไง วิดีโอต้องกดเล่นก่อนนะครับ มันถึงจะ ใช้งานเครื่องมือนี้ได้ เราต้องกดเล่นวิดีโอค้างไว้อย่างนี้ครับ เราถึงกด burst มันก็จะบันทึก 10 ภาพนะครับ 10 ภาพด้วยระยะห่างของแต่ละภาพ 0.05 วินาทีนะครับ แล้วมาดูผลลัพธ์นะครับ ไปกดที่ Open Directory นะครับ มันก็จะมาหน้าต่างที่เราเซฟวิดีโอเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ อันนี้ภาพเดียวที่เป็นกด ปุ่ม Capture นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปนี่ครับ จะเห็นรายละเอียดตรงนี้นะครับนี่ทั้งล่างตรงนี้นี่ตรงนี้ 1920 คูณ 1080p นะครับ หรือว่า Full HD นั่นเอง ขนาดภาพอยู่ที่ 1.6 นะครับ ประมาณ 1.6 เมกนะครับ 1.6 เมกะไบต์นะครับ เรามาดู Burst Capture นะครับ ตรงนี้ Burst Capture ก็คือเราติ๊กตรงนี้นะครับ มันจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ที่เราติ๊กเอาไว้ตรงนี้เนี่ย สร้างโฟลเดอร์มา ถ้าเราใช้เครื่องมือ Burst Capture กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีภาพมา 10 ภาพ ที่แต่ละภาพระยะห่างของวิดีโอ 0.05 ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะเป็น Full HD เหมือนกันนะครับ แต่ขนาดภาพนะครับจะเล็กกว่านะครับ ขนาดและคุณภาพของภาพจะเล็กกว่า ภาพ capture ภาพเดียวนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ 380 กิโลบิต กิโลไบต์นะครับ 380 กิโลไบต์ เมื่อกี้ 1.6 กิโลไบต์ ความละเอียดภาพก็จะ น้อยลงนะครับ นี่ครับ เราเลื่อนลงไป 10 ภาพ มันก็จะบันทึก ที่ความห่างของวิดีโอ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ กด เดี๋ยวเรามาดู การกด Capture ถ้าเราตั้งค่าอันนี้ไว้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับ เวลาเราใช้งานครั้งถัดไป เราก็ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เรามาที่วิดีโอเลยแล้วขออนุญาตกดเต็มไปก่อนนะครับ มาที่วิดีโอนะครับ กดวิดีโอเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับปุ่มตรงนี้ Save the current frame นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันก็ไปเซฟในโฟลเดอร์ที่เราตั้งค่าไว้แล้วในครั้งที่แล้วนะครับ มันก็จะไปเซฟในโฟลเดอร์นั้น แล้วเราจะไปเปิดโฟลเดอร์ที่มันเซฟได้ยังไง ก็ไปตรงนี้เลยครับ นี่ Control Panel Advanced แล้วก็ Open Directory หรือถ้าเพื่อนๆจำตำแหน่งในการเซฟภาพที่เราตั้งค่าไว้นะครับได้ ก็เข้าไปตามนั้นได้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้ามาในเมนูนี้ก็ได้นะครับ ถ้าต้องการใช้งาน Burst Capture นะครับ ก็ต้องไปกดที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ Advanced Capture นะครับ เนี่ยครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ กดคลิกขวานะครับ เราเลือกช่วงวิดีโอที่เราจะ Capture คลิกขวา แล้วก็ไปเลือกเมนูวิดีโอครับ แล้วก็เลือก Save the current frame นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะเซฟแล้วนะครับ หรือเมื่อกี้นะครับ มีคีย์ลัด เห็นไหมครับ คีย์ลัดนี่นะครับ Save current frame คือ Ctrl E ครับผม เราสามารถใช้คีย์ลัดได้นะครับ กด Ctrl แล้วก็ E นะครับ ไปพร้อมกัน ก็เป็นการเซฟเหมือนกันครับ มันมีหลายช่องทางในการเลือกใช้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอ 4K นะครับ ก็ใช้วิธีการเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าแค่ความละเอียดของวิดีโอมันจะเล็กใหญ่แตกต่างกันเท่านั้นนะครับ กด Ctrl E ลองไปดูนะครับ คราวนี้ปุ่มนี้แล้วก็กดนี้ เสร็จแล้วมากด Open Directory นะครับ รูปนี้ดูว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ 3,840 3,840 คูณ 2,160 หรือว่า 4K นั่นเองนะครับนี่ความละเอียดความกว้างยาวของภาพนะครับ แต่อาจจะยังไม่ใช่ความละเอียดนะครับ มันเป็นความกว้างยาวของภาพนะครับ ความละเอียดก็ต้องดูที่บิตด้วยนะครับ ตรงนี้มีหลายส่วนนะครับ ก็ถือว่าละเอียดกว่า Full HD นั่นเองนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจในวิธีนี้ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ และถ้าหากมีข้อซักถามหรือข้อสงสัย ก็สามารถฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ